สวัสดีครับ กับผมนายผดุงวิทย์ ทองมา ครูการศึกษาพิเศษประจำจังหวัดชุมพร เป็นครูหน่วยบริการอำเภอประทิว วันนี้จะขอนำเสนอคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการได้ยิน คือเด็กหญิงกัญญาวี พุทธโอวาท หรือน้องแอมครับ กับการจัดการเรียนการสอนภาษามือในหัวข้อเรื่องสัตว์ต่างๆ โดยใช้สื่อการสอนเป็นบัตรภาพรูปสัตว์ต่างๆ หลายชนิด และนี่คือสื่อที่เราจะนำไปสอนในครั้งนี้ครับ จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. เพื่อให้นักเรียนเข้าใจภาษามือเกี่ยวกับสัตว์ต่างๆ 2. เพื่อให้นักเรียนใช้สื่อสารในชีวิตประจำวันได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ 1. นักเรียนสามารถแสดงภาษามือบอกชื่อสัตว์ได้อย่างน้อย 5 ชนิด 2. นักเรียนสามารถใช้สื่อภาษามือสื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไปรับชมคลิปการเรียนการสอนได้เลยครับ ขอบคุณครับ ช้าง วัว ม้า นก ลิง ไก่ เสือ สุนัข เป็ด กบ ขอบคุณครับ